สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะทุกท่านถูกใจสายซิ่งแน่นอนเลยนะคะ รูปโฉมแบบนี้นะคะรอๆพร้อมซิ่งวิ่งทางใกล้ทางไกลก็ไปกันได้ค่ะ สายซิ่งทางนี้เลยทีเดียวนะคะ ราคา 189,000 บาท บอดี้เดิมๆสวยๆค่ะ มีทรงสเต็ปไล่ข้างนะคะ หลังถนนขับขี่สนุก ภายในสวยสะอาดนะคะ ห้องเครื่องตามนี้เลยค่ะทุกท่าน แอร์เย็นภาษีไม่ขาดเล่มเอกสารมีให้ครบนะคะ 189,000 บาทค่ะ รถกระบะมือ 2 เกียร์ธรรมดา isuzu d-max slx นะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี ดีเซล รถปี 07 นะคะ ของแต่งพอมีค่ะ พร้อมซิ่งวิ่งทางใกล้ทางไกลไปได้นะคะ สนใจ 189,000 บาทเข้าไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้นะคะ รถคันนี้นะคะ ผู้ขายได้เช็คอินไว้ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ถ้าสนใจยังไงลองติดต่อกับผู้ขายอีกทีนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป เพื่อที่ท่านจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องและชัดเจนกว่านี้ด้วยนะคะ หากแอดมินแจ้งข้อมูลผิดพลาดประการใดตรงไหนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ตอนนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ